ครับสวัสดีครับสวัสดีเบิกทรัพย์ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้อง เบิกทรัพย์ไปปูชัยภูมินะคะ
ครับ
กะรอบแรกเจ้าที่ว่าให้ พ่นที่ว่าให้สามโตว เขาละลักเอาก่อน
เออ
เขาบ่บอกเขาบ่ให้ทางช่องไปท่ายตอนเขาเอา เขาย่านมันอันเขาไปได้มาหลายมือเด้
อืม
เขานัดเบิกทรัพย์เลื่อนไปใกล้ๆมือแม่นบ่ บาดที่นี่เบิกทรัพย์ก็เลย ว่าบ่เป็นหยัง เอาเลขมาเว้า เอฟ ซี ฟังคือ เพิ่นให้มานั่นเจ็ดแปดหนึ่งก็เลยว่าโอ้ยเจ็ดแปดตัวเก่าตัวนี้ว่าสั่น บาดนี้ มีท่านนอกร่องนายกเพิ่นพา ไปเอาอีกภูมิหนึ่งภูมินี่ ผียางออกต้นไม้มาเว้ากับคน แต่ว่าถึงจะเข้าไปใกล้เพิ่นบ่ได้เนาะค่ะเพราะ มันเป็นแบบอีหยังที่ฉุกเฉินเนาะคือเฮานัดผู้หนึงไว้แต่เพิ่นไปเอาก่อน ซึ่งเจ้าของเลขเขาก็บ่อยากให้เฮาก่อนย่านเฮามา เว้า เอฟ ซี ฟังอย่างอัน
ครับ
บาดนี้ผู้นายกนี่ก็เลยพาไปอีกมันมีสองโพ้นเนาะค่ะ
อืม
โพ้นปูตาน่ะสองโพ้นเนาะค่ะ
ครับ
บาดที่นี่เบิกทรัพย์ก็เลยโชคดีว่าคุณพ่อนายกนี่เพิ่นพาไปเอาโพ้นที่ว่า เขาถูกจนสร้างเฮี้ยนหลังละล้านสามสี่หลัง จนเขาเศร้าขอเขาถือเทละสามตัวเทละล้านสองล้าน
อืมครับผม
ก็เลยตกลงว่าเอาเอาจังสั้นก็ได้ค่ะ เพราะว่าภูมินี่เบิกทรัพย์ก็มักอยู่ว่าผียางออกจากต้นไม้มาเว้านำว่าสั่น
อืม
เบิกทรัพย์ก็เลยว่าเออมักอยู่มักนำอยู่อะไรว่าจั่งซี้ในเมื่อเพิ่นเอาทางนี้แล้ว เพิ่นก็บ่ทันอยากให้บอกเนาะก็เลยไปเอา โพ่นที่แข็งกว่าหมู่โพ่นนี่แข็งกว่าหมู่เด้
ครับผม
ผียางออกจากต้นไม้มาบอกเลขถือสามตัวสองตัว เขาขอจนเขาเศร้าขอเขารวยแล้ว ที่เบิกทรัพย์เว้าให้ฟัง
อืม
ปรากฏว่าก็เฮ็ดพิธี ก่อนเฮ็ดนั่นเบิกทรัพย์มีอาการมึนหัวหนักหัว กะ ไปบ่ไหว ขนาดบ่ได้เข้าไปในป่าเพิ่นได้นี่เพราะว่าเจ้าของนาเขาบ่รู้เขาเลยปิดหัวไว้ กะ เอฟ ซี ขาอย่าฝ่าวนำเบิกทรัพย์ไปเด้อเพราะว่ามันเป็นหน้าเพิ่น
ที่ส่วนบุคคลเขา
ที่ส่วนเพิ่นแต่เบิกทรัพย์ไปกับเขาบ่ได้เพราะว่าบ่ได้นัดเพิ่นเนอกว่าหันนี่
ครับ
มาที่นี่ ก็เลยโชคดีว่ามีศาลอยู่ติดถนนเนาะ
ครับผม
คือเราไม่ได้เข้าไปนะ แต่เราเอาอยู่ติดถนนเอาอยู่ข้างนอก ท่านร่องได้จุดธูปได้ เพิ่นว่าแปดสามเก้า เบิกทรัพย์แนมจังไหนก็เป็นแปดแปดเก้า เบิกทรัพย์ได้อธิษฐานสาธุเด้อให้มันออกแปดแปดเก้าเบิกทรัพย์จะขอเงินไปสั่งองค์ญาศรีปทุมมาญาพญานาคอยู่นี้ว่าสั่น
อืม
ค่ะ อันเบิกทรัพย์ได้อธิษฐานไว้ กับปรากฏว่าเลขออกสามตัวพี่น้อง แปดแปดเก้ามันออกแปดเก้าแปด
ออกสามตัวโต๊ด
เบิกทรัพย์ได้ทั้งสามตัวสองตัวกับเลขล่างแปดเจ็ดเลขล่างได้บ่หลาย เพราะว่ามันตัวเก่า กะถือกันเบิดหมู่บ้านอีกแล้วดังอีกแล้วค่ะ รอบนี้รับชัยภูมิผู้ใด รอให้พิมพ์รอไว้เนาะค่ะ เพราะว่า ยังไม่ล่ะกะเพิ่นบ่ทันได้เปิดให้คนเข้าปานใดเนาะค่ะเนาะ
ครับ เดี๋ยวเด้อ
กะ
เอฟ ซี โอ้รับสายไหมเลย
โทรมาถามก็ได้เนาะค่ะหรือหรือว่าเบิกทรัพย์จะไปเลี้ยงปู่ตาชัยภูมิแล้วก็ซื้อไก่ต้มมาเลี้ยงศาลปู่เฮาอยู่นี่อยู่ลานถ้ำ
ครับ
เพราะว่าปู่เอ้ยคันถืกสามตัว ลูกสิเลี้ยงไก่ต้มว่าซั่นแต่ถ้าถืกรางวัลที่หนึ่งน่ะ ลูกสิเอาหมอลำมางานรางวัลที่หนึ่งน่ะแต่ว่าเบิกทรัพย์ก็บ่ทันได้ไปเบิ่งลอตเตอรี่อยู่ว่าหยิบมาหลายใบอาจจะมีรางวัลที่หนึ่งเพราะว่าค่าดีใจเนาะค่ะเนาะ สองตัวล่างได้แน่ๆแปดเจ็ดได้แน่ๆเพราะว่าตัวเน้นของ เจ้าที่ให้สามตัวทั้งคนพ่อไอติมเพิ่นให้แปด เจ็ดแปดหนึ่งสองตัวตัดเลนเพิ่นว่าผีนำมาบอกว่าเอานักๆเด้องวดนี้ว่าซั่น ฟังนี่เบิกทรัพย์บ่ได้ไปเบิกทรัพย์ไปกับท่านรองนายก เพิ่นพาไปจุดธูปเอาเด้ แค่จุดธูปพี่น้องถ้าพุ่มเพิ่นให้เฮาก็ได้สามตัว
แต่ว่าภูมินี้เขาว่าเจอเขาบอกว่าจุดธูปตลอดแล้วได้ตลอดนะ
ถือกันเบิดบ้าน ก็เขาจุดธูปตลอดแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราได้เข้าไปข้างในสถานที่จริงเขาน่ะเบิกทรัพย์จะไปนั่งถูแป้งเอา
เนาะ แม่นมาก
ก็ได้อยู่โพ้นเพิ่นเลยนะ
อืม
เบิกทรัพย์อยากเข้าไปสื่อสารน้ำเพิ่นอยากไปเห็นเพิ่นแต่ว่าต้องเอากลางคืนเนาะค่ะ เมื่อนั่นปรากฏว่าตอนนี้เบิดหมู่บ้านถือกเมิด ถือกฮอดทั้งชัยภูมิถือกฮอดทั้งอุดรผู้ใดอยู่ใกล้ชิดเบิกทรัพย์ ถือกสามตัวเบิดสุคนลูกเพิงลูกเทียนปูญาอยู่นี่สาธุเป็นบุญบารมี
แต่บางคนก็ไม่เห็นนะเบิกทรัพย์
ก็ดวงคุณไม่ยังไม่ดีไงคะใครที่จะเปิดดวงผลเบิกทรัพย์สีถ้ำพิธีเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภสามารถร่วมพิธีได้เนาะค่ะแล้วจะกำหนดวันให้อีกรอบหนึ่ง
อืม
แล้วแต่เอาผลเอาไม้มาหน่วยหนึ่งก็ได้เอาธูปเอาเทียนมาเปิดดวงก็ได้เบิกทรัพย์สีถ้ำพิธีเปิดดวงสำหรับคนที่ดวงตกดวงไม่ดียังมองไม่เห็นเลขอีกนะคะสามตัวสองตัวเขาดังทั่วประเทศคุณยังไม่เห็นนะคะคุณต้องมาเปิดดวงค่ะมาเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าตามศรัทธานะคะถ้าใครไม่เชื่อแล้วก็แล้วเนาะเดี๋ยวโทรเข้ามาเด้อศูนย์
ไหนขอดูหน่อยครับงวดเมื่อกี้เบิกทรัพย์
เก้า สอง แปด หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สี่
นี่นะฮะโอ้เข้าสามตัวโต๊ดเลยเนาะ
แม่นละกะ จะไปเลี้ยงปู่ตาทั้งชัยภูมิผู้ใดถือกับมาร่วมผลไม้บายสีน้ำเบิกทรัพย์ได้เด้อจ้า
ป๊าดโคตรไกลเลยเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ไกลมากค่ะไปสองวันนะคะ
ไกลนะฮะไกลนะครับผม
หนึ่งวันสองไอ สองวันหนึ่งคืนเนาะ
สองวันหนึ่งคืนเลยนะครับ
ค่ะ กลับไม่ได้เพราะว่าต้องเอาตอนดึกเนาะ
ครับ
นี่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 ละกันนี่นี่
โอ้
ตัวเน้นๆทั้งนั้นถึงคุณสิซื้อตัวนี้คุณตัดสองตัวคุณก็ถือค่ะ
อืมเอาลงก่อนเอาลงก่อนคุยต่อคุยต่อ
ไม่มีใครไม่ถูกนะคะคนที่ตามเบิกทรัพย์ไม่มีใครไม่ถูกนะคะโทรมาได้ศูนย์ เก้า สอง แปด หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สี่นะคะ
มันอยู่ที่ดวงนะ เอฟ ซี นะ บางคนก็ว่าไม่เห็นนะฮะว่าออกแล้วค่อยมา
อ่า โอปออย่าไปโฟกัสคนที่เขาไม่เห็นคือดวงเขายังไม่เปิดดวงเขาตกเขาจะมองไม่เห็นเลขแต่ถ้าคนที่ไหนดวงดี
อืม ครับ
ย่างเขาป่าซื่อๆก็ได้ท่องค่ำพี่น้องคะคนดวงดีนั่งอยู่ซื่อ ก้อนทองคำก็ตกใส่คือจังเบิกทรัพย์นั่งอยู่ร้านถ้ำดีๆนี่ว่าสิเศร้าซื้อเลขแล้ว เอฟ ซี ยังส่งค่าน้ำมันมาให้ไปเอาเลขลับชัยภูมิเป็นจังไดเนาะคุณแม่ได้จุใจบอ
คุณแม่ได้บอคุณแม่นะคุณแม่นะ
พันคูณพันเด้อจ้าบอกไปก่อนแต่ละคนนี่มีแต่พันคูณพันทั้งนั้นเลยนะคะเขาอัดเยอะมากค่ะเพราะว่าเขามั่นใจเลขปูญาชัยภูมิแห้งแห้ง
โอ้แม่นเนาะ
แม่งวดที่แล้วก็เก้าหกหกมันจะชอบออกแบบว่าสับกันเขาต้องสับกันเอาเวลาเขาหยิบลอตเตอรี่น่ะเก้าหกเก้าจังสี่น้ำเขาไปให้เก้าหกหกแมันบ่งวดนี้ให้แปดแปดเก้าอุ้ยแปดคือกันเนาะเลขหามสองงวดงวดนี้มันก็เลยแปดเก้าแปด
อืม ครับ อืม
จังสี่นะ
ครับ
กะแต่ว่าที่แน่ๆ เอ่อเจ็ดแปดหนึ่ง เพิ่นว่าให้ตัดเลนอยู่เด้คุณพ่อไอติมน่ะเบิกทรัพย์ก็ไปดึงเจ็ดแปดแปดเจ็ดอุ้ยเมื่อกี้มันออกเจ็ดแปดเบิกทรัพย์ก็เลยไปเน้นแปดเจ็ดแล้วก็แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งซื้อไว้หมดทุกใบนะคะ
ครับผม
ก็เลยได้แปดเจ็ด หลายเติบเพราะว่า ไม่มีใครซื้อค่ะแปดเจ็ดเพราะว่ามันออกเจ็ดแปดไปแล้วเนาะค่ะผู้ใดถือก็ให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะมีผู้ล่อบ่ค่ะงวดหน้าถ้าล่อเบิกทรัพย์สิไปฮอดชัยภูมิแต่ว่าไปรอบนี้สิเอาผลไม้ธูปเทียนไปปงค่ายเพิ่นเนาะค่ะไปเลี้ยงเพิ่นเว่าง่ายๆเลี้ยงปู่ตาพี่น้อง
ครับ
อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อใคร
ป้าถอยรถออกเป็นกิโลเลยนะ
อุ้ยใครอยากถูกนะคะหรือว่าใครถูกแล้วอยากเลี้ยงปู่ย่าก็
ทักหาได้
ทักหาได้ศูนย์ เก้า สอง แปด หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่งสี่
อะขอชมอีกสักรอบครับเบิกทรัพย์ครับ
ถ้าใครไม่เห็นก็ไม่รู้จะว่าไงค่ะแสดงว่าดวงยังไม่ถึงเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวโอกาสหน้าดวงมีค่อยว่ากันใหม่เด้อพี่น้องเด้อติดตามมันมีหลายอาจารย์คือว่าหั่นละ
ครับ
มันก็ตามอาจารย์คนเดียวมันก็บ่ได้มันต้องตามหลายๆท่านเนาะค่ะเนาะ
อืมเอาขอบคุณเบิกทรัพย์นะครับผมขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
มันมาเด้อค่ะ จ้า
เอฟ ซี นะแต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ